มานานแล้วว่ะ
ชูบัตรขึ้นมาค้างเอาไว้ชูบัตรขึ้นมาค้างเอาไว้ เพลงนี้มีความหมายสำหรับผมมาก ใครร้องได้ช่วยกันร้องพร้อมกัน DJ let's go Hey hey hey
ไปเลี้ยงมันได้
เป็นภาพในใจไม่ลืมทุกอย่างที่ท่านทำวันนี้กลับสู่ฟ้าดังเดิม
ใช่ค่ะ และในช่วงเวลานี้นะคะเรายังคงอยู่ที่หาดใหญ่ใจกลางเมืองหาดใหญ่ไหนขอเสียงชาวหาดใหญ่หน่อยแล้ว
โอ้โห
หาดใหญ่เลยค่ะตอนนี้ต้องบอกว่าสำหรับชาวหาดใหญ่มองด้านซ้ายด้านขวาและตรงกลางพื้นที่ตรงไหนข้างหน้านี้เราจะก้าวเข้าสู่ปี 2016 กันค่ะคุณพีทค่ะ
แน่นอนครับวันนี้เราจัดงานทั้งทีเราก็ต้อง
จากเวทีของเราตรงนี้ไปพร้อม ๆ กันด้วยค่ะ
Alright guys, in 2 hours. So I want everybody to get ready. Well, get this to perform on stage, so please stay tuned too.
ต้องบอกว่าวันนี้นะคะน้องอีลี Clock Tower แสงสีเสียง จัดเต็มอย่างแน่นอน วันนี้ขอขอบคุณด้วยนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีของเราไม่มีขอเสียงให้กับเทศบาลนครหาดใหญ่หน่อยแล้ว และพลาดไม่ได้นะคะอีกหนึ่งหน่วยงานของเราการท่อง
ครับผมก็เดี๋ยวระหว่างที่รอซันนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องขออนุญาตพักเวทีสักครู่ครับและ
ค่ะ
ท่านรองผู้ว่าการตลาดในประเทศการท่องเที่ยว ท่านกงสุลใหญ่มาเลแขกผู้มีเกียรติและพี่น้องชาวหาดใหญ่ทุกคนครับดีปีหน้าครับสวัสดีปีใหม่ทุกคนครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะโอกาสนี้ขอขอบคุณค่ะ
จังหวัดสงขลา กงสุลใหญ่มาเลเซียประจำจังหวัดสงขลา นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ต่อการดำรงชีวิต เศรษฐกิจ และการท่องเที่ยวของพื้นที่ททขอชื่นชมแข็ง ความสามัคคี และน้ำใจของพี่น้องชาวหาดใหญ่ รวมถึง
Authority of Thailand, Mayor of Hat Yai City Municipality, distinguished guests, and the people.
เรียนพี่น้องประชาชนชาวสงขลา ชาวหาดใหญ่พี่น้องนักท่องเที่ยวที่เคารพทุกท่านกับผมชูชีพ ธรรมเพชรรองผู้ว่าการจังหวัด
ถือโอกาสในการต้อนรับสำหรับทางด้านท่านผู้ใหญ่ทุกๆท่านไม่ว่าจะเป็นทั้งทางด้านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสงขลาท่านผู้อำนวยการภูมิภาคภาคใต้การท่องเที่ยว
Leave all the bad things behind this year, and we are going to move on to 2000.
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
สวัสดีปีใหม่
หาดใหญ่ สวัสดีปีใหม่ค่ะ เราจะมีสาวสวยสุดเซ็กซี่ การันตีได้เลย ยอดวิวนี้โอ้โห ล้านใครที่อยากจะมันไปกับเสียงเพลงดีเจ เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเป็นอันขาดค่ะ
ความสนุกยังไม่จบนะครับค่ำคืนนี้เรายังมีความสนุกรอทุกคนอยู่อีกเยอะมากครับ
ใช่แล้ว